ครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็พบคนอีสานบ้านนา channel คือเก่าครับ ก็ช่วง คนต่างแดนเหมือนเดิมครับ มื้อนี้ก็สิพา พ่อแม่พี่น้องมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ที่ไต้หวันนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่เทิงดาดฟ้านะครับ เดี๋ยวพามาชม ไอ้มุมสูงนะครับ ว่าบรรยากาศจะเป็นแบบไหนนะครับ ขออนุญาตกลับกล้องแป๊บนึง ครับ นี่นะครับ บรรยากาศ ช่วงเช้า ผมอยู่เทิงดาดฟ้านะครับ มาเอารองเท้ามาตากนะครับ ก็มีแต่ตึกเต็มไปหมดครับพี่น้อง เต็มไปเบิดมีแต่ตึกสูงๆเป็นหอพักนะครับส่วนหลาย ไปทางพู้นเป็นเงาสิเป็นเงาก็เป็นภูเขาเลยครับพี่น้อง จะเป็นเงานะครับ เป็นภูเขา บรรยากาศช่วงนี้ก็ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะครับ ทั้งร้อนทั้งหนาว โอ้ นี่เลยครับบรรยากาศ ว่างๆว่าสิไปหา เลาะเล่นอยู่ครับ แต่ก็จักสิไปทางใด จักสิไปเลาะเล่นไสล่ะครับ ส่วนมากวันหยุดก็มีแต่นอน พักผ่อนครับ เตรียม ตัวสู้งานมื้อต่อไปนะครับ ข้างล่างนี่เป็นสนามม้าเด้อครับนี่ สนามม้าสำหรับ เขามาฝึกขี่ม้านะครับ นี่ก็จะเป็นโรงที่เขาสำหรับ ฝึกขี่นะครับ ฝึกขี่ม้า โอ้ นี่ครับบรรยากาศ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกครับ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ หม้องที่ผมอยู่นะครับ ว่าเป็นแบบใดนะฮะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมนำนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้รับชมนะครับ แต่สำหรับมื้อนี้ก็ ขอไว้เพียงเท่านี้แหละครับขอขอบคุณครับที่รับชม บ๊ายบายครับ